Good night, good night. 한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색깔은 blue 새벽에 떨어져 버린 루 하늘이 파란색인 you.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน นี่คือแบบเพิ่งตื่นจริงๆนะคะ แล้วก็คือเมื่อวานนะที่ทำงานแบบถ่ายงานทั้งวันเลยนะคะ จนดึกนะ ก็เลยแบบ ทำให้วันนี้ตื่นมาค่อนข้างแบบว่าอ่อนล้าเหนื่อยเพลียนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวตื่นมานะคะ อันดับแรกคือนาตี้ก็จะล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะล้างหน้าเราก็ต้องล้างมือก่อนเนาะ ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะคะ คือแบบเพิ่งตื่นจริงๆนะคะ เสียงยังไม่ค่อยเข้าที่ เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะ หน้าสะอาดแล้ว แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ล้างโฟมล้างหน้าได้เลยนะคะ และนี่ก็คือผิว หลังจากตื่นนอนนะคะ สดชื่นมาก พอเราได้แบบว่าล้างหน้าให้สะอาด สดชื่นมาก ใครร้อง ใครร้องคะ มาหาคุณแม่มาลูก สวัสดีตอนเช้านะคะ ตึ๊งตึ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 ง ฮัลโหลโชว์กล้องหน่อย ฮัลโหล โอ้ยหมาลูก สวัสดีครับ เดี๋ยวจุ๊บแม่ตลอดเลย สวัสดีครับ จับมือ ฮัลโหล ยกมือ ทำหมดเลย ฝึกเขาด้วยไปในตัว ไปนู่นไปลูกไป อ่ะ มานี่มา จุ๊บ จุ๊บ หนุ่มม่อนบอก จุ๊บหลายครั้งแล้วครับ หอมไข่มากเลย ง่ายๆนะคะสำหรับมื้อเช้านะดูดีมากนะคะ หน้าไม่เป็นสิวเลย หลังจากที่เราแบบว่าลองลดน้ำตาล ส่วนคลิปวันนี้นะคะ แพลนที่คิดไว้ก็ว่าจะแบบแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปแถวๆนี้แหละ เล่น TikTok นิดนึงนะคะ แล้วก็ทำ DIY นิดนึงนะ คือเมื่อวานอาตี้ทำงานหนักมากอาตี้ทำงานแบบทั้งวันแล้วคือเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยอยากจะขอที่จะอยู่บ้านแล้วก็ถ่ายคลิปเป็น EP 3 นะคะ พร้อมกับทุกคน วันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยจะแบบว่าแต่งหน้าเบาๆนะคะ ก็คือทาแค่ ลิปสติกแล้วก็แก้มนะคะ ที่จะใช้เป็นตัว Peripera นะคะ ตัวใหม่นะ เป็นเบอร์ 03 แล้วก็เบอร์ 02 นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเป็น Ink Mood Matte Tint นะคะ เดี๋ยวที่ใช้เบอร์ 03 ลงที่แก้มนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บต่อไปเบอร์ 03 ทาปาก มาแค่นี้ก็คือแบบดูสดใสแล้วว่า แล้วก็ใช้เบอร์ 02 นะคะ ทาด้านใน คิ้วก็จะใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วที่เป็นสีใสๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นของเมลินดานะ ปัดปัดคิ้วให้เรียงเส้นนิดหน่อย รวบผมนิดหน่อยติดกิฟนะคะ และสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คืออันนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น DIY ที่สานฝันตั้งแต่เด็กๆที่อยากจะเป็นจิตรกรนะคะ ก็คือนัตตี้ลงใน story ไปแล้วนะคะ แล้วก็คนถามมาเยอะมาก แล้วก็ไปซื้อตามมาเยอะมาก แต่ว่านัตตี้ยังไม่มีโอกาสได้เอามาถ่ายคลิปนะคะนัตตี้จะทำในช่วงเวลาที่ตี้ว่างจริง ๆนะคะ นี่ทุกคนสวยไหม นี่คือเป็นภาพวาดนะคะ ภาพวาดที่เราอะเอามาระบายสีเอง แต่ว่าคนที่แบบไม่มีหัวทางศิลปะนี่ก็สามารถทำได้นะคะเห็นปะตัวที่ตี้ไม่ได้ลงสีเนี่ยเขาจะเป็นตัวเลขนะคะ เราก็ลงสีตามตัวเลขนั่นเองสีเขาก็จะมีตัวเลขด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ เปิดฝานะคะ แล้วก็ระบายสีตามตัวเลขได้เลยนะ เราไม่ต้องผสมน้ำใดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ตี้จะมาเก็บรายละเอียดให้เสร็จเรียบร้อย นี่เป็นรูปที่2ที่ตี้ทำนะคะ สั่ง Grab ไปเมื่อกี้เพราะว่าตี้ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วก็มาระบายสีต่อ ระหว่างรอนะคะ เรามาหาอะไรดูดีกว่านะคะ ช่วงนี้ติด Disney Plus มาก เพราะว่าเป็นคนรักดิสนีย์รักการ์ตูนมากนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราสั่งมานะก็คือเป็นปลาดอลลี่ผัดพริกเกลือนะคะ ไข่ต้ม1ซี่นะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ผักลวก ถึงเบอร์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำก็คือเบอร์ 24
Rainbows over you, kiss no one needs to know. It's like a dream I dream, Peter Pan for you, for you.
ลุคนี้นะคะนัตตี้จะแบบหน้าเฉียวๆตาเฉียวหน่อยก็เลยจะใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเทปสำหรับดึงดวงตาของเราให้มันเฉียวนะคะ
Sitting on the wall, please trying to make me the coolest kid of them all. This With the hair, better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like, hello, motherfucker.
เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับลุคนี้นะคะ ได้ตามที่ต้องการเดะเดี๋ยวไปแบบถ่ายเต็มตัวเล่นๆดีกว่านะคะ ก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็จะล้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ถึงเวลาที่เราต้องล้างเครื่องสำอางออกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแต่งหน้าสวยแค่ไหนเราก็ต้องล้างออกให้มันหมดจดนะคะเพื่อสุขภาพผิวที่ดีนั่นเองนะคะ สภาพผิวนัตตี้ในช่วงนี้นะคะ มันก็ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังคงเป็นสิวอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะว่าสภาพผิวนัตตี้มันเป็นคนที่ผิวมันนะคะ แล้วก็เป็นสิวง่ายนะคะ ก็เลยต้องดูแลแบบ เยอะแยะมากมายเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ใช้ตัวเดิมเลยนะคะ กับตัวนี้นะ Smooth E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water ค่ะนี่ล้างเครื่องสำอางออกได้สะอาดหมดจด และคนเป็นสิวง่ายผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้คือเลิศตรงนี้นะคะเภสัชกรแนะนำนัตตี้มาว่าขวดนี้เลยเหมาะกับสภาพผิวที่แบบนี้เลยนะคะ แบบเป็นสิวง่ายนะคะ ใช้นี้เลย คือนัตตี้ชอบขวดเขาตรงที่สามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกมากจริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น cleansing แบบที่มี micellar water ด้วยนะคะ เขาก็จะดูดจับพวกสิ่งสกปรก แล้วก็รวมไปถึงคราบเครื่องสำอางต่างๆ ที่มันอยู่ในผิวของเราในรูขุมขนของเรานะคะ เช็ดออกให้หมดเลยนัตตี้ก็จะเริ่มเช็ดจากที่หน้าผากนะคะ ผมไปหมดแล้วนะคะ อุตส่าห์ละเมียดละไมในการทำลาย แล้วดีอีกอย่างหนึ่งคือ cleansing ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวด้วยนะคะทำให้เราเป็นสิวแบบน้อยลงมากๆนะคะ เพราะว่าเราแบบล้างหน้าได้สะอาดหมดจด ตัวนี้เนี่ยมีไนอาซินามายด้วยนะคะทุกคนหรือว่าวิตามิน B3 นะที่จะช่วยทำให้ผิวของเรานี่กระจ่างใสขึ้นนะคะ มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ 3 ชนิดด้วยนะคะ ที่จะทำให้ผิวของเรานะชุ่มชื้น ไม่แห้งตึงนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ พาราเบน oil อ่อนโยนมาก คนแบบผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลย บริเวณรอบดวงตาก็สามารถเช็ดได้นะคะพอใช้ cleansing เสร็จแล้วเราก็ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดโฟมล้างหน้าต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือผิวหลังจากที่เช็ด cleansing นะคะ ผิวมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็ไม่แห้งตึง คือนัตตี้ลองใช้ขวดเล็กมาก่อนค่ะทุกคน แล้วนัตตี้ชอบนัตตี้ก็เลยไปซื้อขวดใหญ่มานะคะ ขวดใหญ่นี้นะคะ 300 ml จะอยู่ที่ 480 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ หรือว่าจะไปที่ร้านขายยาก็ได้นะคะ อย่างนัตตี้ซื้อที่ร้านขายยานะคะ จะไปที่ Watsons Tops Lotus EVEANDBOY นะคะ หรือว่าสามารถช็อปออนไลน์ได้ตาม Shopee อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ดีมากขวดนี้อ่ะ เท่านี้แล้วก็พร้อมไป ออกกำลังกายกันแล้ว ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เหงื่อท่วมมากจ้า เหงื่อท่วมแล้วสดชื่นนะคะ วันนี้ต้องสระผมซะแล้วเพราะผมแบบเปียกมาก ไป อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะนอนก็ต้องมา ดูแลผิวหน้ากันหน่อยนะจ๊ะ นัตตี้จะมาร์กหน้านะคะ เป็น mask sheet นะคะ มาร์กทุกวันเลย จะเป็น mask sheet ของแบรนด์อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ทำแบบนี้แบบประมาณ เดือนกว่าแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยนัตตี้จะใช้ตัวซิลิโคนตัวนี้นะคะ นัตตี้จะใช้ทับมาร์กตัวเองทุกครั้งเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสายตรงนี้นี่เกี่ยวหูไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆได้เลยนะคะ ก้มหน้าเงยหน้ายังไงมาร์กหน้ามันก็จะไม่หลุดนะคะ เพราะตัวนี้มันล็อกไว้ แล้วก็จะทำให้ตัว mask sheet เนี่ยแห้งช้าลงนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อที่ไดโซนะคะ ดีมาก แล้วก็นัตตี้ก็จะมาเป่าผมได้เลยจ้า ตัวนี้เป็นผ้าคลุมผมนะคะ ที่ซื้อมาจากที่เซฟอร่านะ แพงมากนะ แต่ผมนัตตี้หนา แล้วก็วิธีการคลุมผมแบบนี้จะทำให้ผมแบบแห้งเร็วขึ้นนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่มาร์กหน้าแล้วก็ทาสกินแคร์นะคะนัตตี้ก็จะมาต่อด้วยการมาร์กอีกนะคะ แต่จะเป็นมาร์กแบบ LED นะคะ คือเขาจะมาเป็นมาร์กแบบนี้นะคะ นี่ ก็คือมาร์ก LED เนี่ยเขาจะมีหลายสีด้วยกันนะคะ แต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นข้างล่างให้ว่าแต่ละสีอ่ะคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ มีปัญหาในเรื่องไหนแล้วก็ใช้สีนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเลือกไม่ได้ก็ใช้เป็นโหมดที่มันแบบว่าสลับสีกันได้เลย ตัวนี้นัตตี้ก็ซื้อมาจากใน Facebook นั่นแหละ ก็จะเปิดนะ เปิด ปึ๊บเป็นแสงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีแดงนะคะ แสงสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมีหมดเลย ก่อนที่จะไปมาร์กนะคะ ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็นี่ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะนัตตี้จะมีคลิปประมาณนี้แบบเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เราอยู่บ้านมากกว่านะคะ ก็เลยแบบหาอะไรทำที่บ้านนะคะ ทุกๆคนนะ พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ